สวัสดีครับพวกผมminemindกับเกม Bad North นะครับวันนี้ มีเรื่องจะมาแจ้งคือผมเผลอลบไฟล์เกมนี้ไปก็เลยต้องลุยใหม่แล้วพอลุยใหม่แล้วด้านลืมเปิดไมค์ ก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับว่าเราลุยไปถึงไหนละ ว่าลุยใหม่เราลุยถึงไหนละลุยเลย คือลุยใหม่ลืมเปิดไมค์แต่ยัง save ยังอยู่นะ มาดูกัน รอโหลดสักครู่ ตอนนี้อย่างที่เห็นแล้วเรามี4กองกำลังแล้วพร้อมลุยถ้าอัปเกรดเราอัปเกรดอะไรไปบ้างก็ดูอันนี้อัปเกรดใส่สายธนูแล้วก็เพิ่ม skill ลูกธนูไปแล้ว อันนี้ก็ ให้ดาบโล่ไปแล้วก็เพิ่ม skill กันอันนี้ไปแล้ว หอกเตรียม skill ก็อันนี้ก็เป็นสายหอกแล้วก็เตรียม skill พุ่งใส่แล้ว อันนี้เราไปเจอ item อันนั้นมาเป็นระเบิดเราก็เลยเอามาใช้ซะเลย skill ปาระเบิดตัวอันนี้มันเหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็น item เหมือนกันถ้าเกิดใช้สามารถชุบชีวิต กองทหารที่เสียชีวิตไปได้นะ ละ 11 เหรียญละมาเดี๋ยวลุยต่อทั้งนี้กันเราก็ลุยมาลุยไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็ ต่อไปอย่ามันจะกลืนเกาะนี้สินะ ถ้าอย่างนั้นเราลุย ออกมาคืนเกาะนี้ว่ะโอเคถ้างั้นเราลุยอันนี้ก่อน นี่ดูซะกองกำลังเราแข็งแกร่งแค่ไหน โอ้โหลูก นักธนูยืนได้ถูกตำแหน่งมากยืนตรงนั้นถูกแล้ว หน่วยหอกลงมารอข้างล่าง หน่วยดาบลงมา หน่วย นี่มาแบบนี้แบบนี้โอเค โอเคมันขึ้นมาทางนี้ว่ะ งั้นหน่วยหอกรอตรงนี้เลยอันนี้รอตีข้างบน ขึ้นมาเมื่อไหร่โดนไหมนั่นน่ะ ขึ้นมาขึ้นมาลงน้ำไป จมน้ำตายซะ เอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่รอตรงนี้ หลอมทิศไว้ เรียบร้อยมาไหนอีกทางโน้น นี่หอกมาตรงนี้ เราลุย Final wave ละเอาละหน่วยหอก พร้อม สวนมาเลยนั่นแหละ เอาละอันนี้ wave สุดท้ายแล้วสินะมา เตรียมเล่นเอ้ยมันมาตรงนี้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเราเตรียมกองกำลังไว้ละ มันมาเมื่อไหร่โดนมันนั่นนะ มา เรียบร้อย3 เหรียญแต่ก็ยังดี พาไป18ตัว มา เคลียร์ตรงนี้ ก่อนนี้ลุยไปแล้ว เอาละอัปเกรดไป14แล้วใช่ไหม ต่อไปก็ ไหนๆก็ไหนๆละ อัปเกรดธนูไว้เป็นขั้น2ดีกว่า น่าจะแรงขึ้นนะ เรียบร้อย เลย2 เหรียญเลย โอเคต่อไปเราจะลุยเกาะไหนต่อ จากที่ดีมันน่าจะมากลืนเกาะนี้งั้นเราไปลุยเกาะนี้ได้ ลุย เอามันกลืนในตอนนี้เดี๋ยวเราลุยเกาะนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร เตรียมพร้อมกองกำลังดีแล้ว นี่ด้วยธนูใหม่ด้วยเท่โคตรๆเอาละ ธนูขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า อ้อมอยู่ตรงนั้นโอเคดังนั้นเราต้องระวังไว้ หน่วยโล่มาแล้ว หน่วยหอกรอ standby ตรงนี้ อ่ะอันนี้รออยู่ตรงนี้ดีละ ยิงเลย แรงกระแทกของลูกธนูจะแรงขึ้นนะ ถึงแม้จะเจาะเกาะไม่เข้าแต่ก็ทำให้ตกน้ำได้นะฮะ เอาละมันมาตรงนี้แหละ ล้อมทิศ รอต่อยเลย เฮ้ยมาหลังนี้นี่ลงมาลงมาลงมา โอ้โหมาเพียบเลย รอดักนี้ นี่เตรียมปาระเบิดได้ อันนี้มารอตรงไหนดีวะ มารอตรงนี้ก็แล้วกัน ขึ้นมาลุย เรียบร้อย มาอีกไหมมาอีก หน่วยหอ standby นี้ดีละ นี่ ยังไม่เป็นไรมากโอเคลุยเลย อย่าปาระเบิดไฟ มาอีกโอเค มาตรงนี้อันนี้ถอยมา ตรงนี้ให้พี่เคลียร์เอง ของลำนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะใช้ skill เหาะพุ่งใส่เลยนะ ถ้าเกิดมันไม่โดนธนูฆ่าตายหมดก่อนแล้วนะ มาขึ้นมาแล้ว เหยียบไปเลยลุย เรียบร้อย ลุยต่อ เกียร์ มี7 เหรียญเอาไปอัพอะไรได้บ้างเนี่ย อัพ skill ให้ตัวนี้ไปอัพไปแล้ว อันนี้ให้มันมี2 skill เลยกัน skill จาก item แล้วก็ skill จาก สายมันเอง เอาละเอาไปเลยเกาะนี้ ต่อไปมันคือเกาะนี้โอเคเลยมีเวลา ลุยไอ้เกาะนี้อยู่ ลุย ลุยพร้อมกันหมดนี่แหละ ไหนมันขึ้นได้โอเคมันอ้อโอเคออกมีบ้านตรงอย่างหนึ่งโอเคงั้นเราก็เดี๋ยวนูไปรอข้างบน หน่วยนี้รอกันหน้าทางเข้า อันนี้ ทางไหนทางนี้นะ เตรียมพร้อม ขึ้นฝั่งเมื่อไหร่เราจะตะกิวหอกแทงเลย เจออย่างเงี้ยน่าจะคุ้มดี ก็ขยับเข้ามาหน่อยดีกว่า ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย เตรียมตั้งล็อก รอมันขึ้นมาเมื่อไหร่เล่นมันนั้นเลย โอเค ลุย เรียบร้อย ทางไหนอีก ทางนี้วะ หน่วยโล่ ถอยป่า หน่วยธนูหน่วยหอกเตรียมรับมือ เอ้ตัวไหนแอบมันรอบกัดหรือเปล่าไม่มีนะ เรียบร้อย มาทางไหนอีกทางนี้ เฮ้ยนี่มันหน่วยธนูนี่หว่า เอ้ยเปลี่ยน สลับตำแหน่ง โอ้ยมาเพียบเลย ลุยเลย หน่วยโล่มาเตรียมในนี้เตรียมสมทบหน่อย อันนี้ ทีม เดี๋ยวได้โอกาสนี้กระโดดใส่เลยนะ มันขึ้นวังเมื่อไหร่เราจะกระโดดใส่พวกนี้ก่อน ไปนะเวฟ มา ขึ้นมาแล้ว โดดใส่ตรง นี้ เรียบร้อย เอาละไปนะเวฟแล้วโอ้มาเพียบเลย แต่ไม่เป็นไร โอเคเป็นตัวดาบนะทางนั้นง่ายหน่อย เดี๋ยวปาระเบิดอัดด้วยดีกว่า ขึ้นฝั่งมาแล้ว น้อยหนาลุยเลย เต้าโดนพวกเดียวกันเองแต่ยังไม่เป็นไรคนอะไรยังไม่ตายโอเคระเบิดนี้มันโดนพวกเดียวกันเองครับต้องระวังด้วย เรียบร้อย ปลอดภัยสามหลังครบ มีเปิดแล้ว ข้ามเทิร์น เอาละตอนหน้าจะคืนอย่างนี้ละ เราต้องลุยอันนี้ก่อน โอเค หน่วยโล่มา งั้นเรามาตั้งละให้หอมาต่อตรงนี้เลย เดี๋ยวมันขึ้นมาเมื่อไหร่เอาฉันจะดู โอ้ตกน้ำดี โอ้ดีอยู่กันนี่ที่เราไอ้อัพธนูมาเนี่ยมันถึงแม้จะกันไม่โดนธนูได้แต่ แรงกระแทกของลูกธนูก็สามารถดันมันตกน้ำได้เหมือนกัน นี่มารอตรงนี้เลย นี่เตรียมใช้ skill นะ เผื่ออุบิเหตุอะไร ก็ ตัวเดียวละ มันต้องใช้ skill ละมา เอ้ยหน่วยโล่มา skill พร้อมอยู่นะ มาเดี๋ยวมันขึ้นมาตรงนี้เมื่อไหร่ลุยไม่นั่นนะ โล่ใช่ไหม เราก็สามารถใช้แรงกระแทกลูกธนูตกดันมาตกน้ำได้เหมือนกันเอาละ ลุย เรียบร้อย เอายังเหลืออยู่2ตัววะ เอาไง เอาไง กากากูกลัวจะมาหรือไม่มาล่ะ เอาล่ะ รอไปก่อนอ่ะนี่ก็มาโอเคมายืนรวมกันตรงนี้ละ สองตัวนี้ว่างไง ไม่เข้าเราเข้าไปเองแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวลอยนี่ขึ้นมาก่อนดีกว่า มาเด มาเด เนี่ยระเบิด มันจะโดนเพื่อนไหมอุ้ยถอยก่อนอย่าเพิ่ง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน นี่มาตรงนี้ โอเคเปิดทางให้นี่ขึ้นไปก่อนได้เชื่อทีเดียวเลย เอาละ ใช้ skill นักธนูได้นี่หว่าผลธนู วอลเล็ต เดี๋ยวเรามันรอ เดี๋ยวนะขึ้นมาเมื่อไหร่พร้อมนะ โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเคมันขึ้นมาตรงนี้ เอ้า โอ้โหมัน แต่ก็ยังชนะอยู่แล้วไป โอเคมันมาตรงนี้แหละ หน่วยหอกเสียบ standby ได้เลย เหลือตัวเดียว เรียบร้อย อะไรอ่ะ อ้อ checkpoint ดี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  โอเคมีจุด checkpoint ด้วยนี่เพิ่งรู้เนี่ย ชนะไปอีก ข้าม turn ต่อไปมันจะคืนเกาะนี้ เราไปเอาพวกเพิ่มด้วย ที่6เหรียญทำอะไรได้บ้าง ยังไม่ได้เลย งั้นเราไปเอาพวกเพิ่มตรงนี้ เอาอะไรเราต้อง คิดแป๊บ นี่กับนี่นะ ถ้างั้นเราก็ไม่มีตัวธนูถ้างั้นเราก็เอา นี่ออกไปตัวหนึ่งแล้วนี่ดู อ่ะ แค่นี้น่าจะพอละ ธนูอยู่ที่สูงถูกแล้ว หน่วยหอกเตรียมข้างล่างเตรียมตัวข้างล่าง หน่วยดาบเผื่อไว้ก่อนมารอตรงนี้ โอเคมันมาทางนี้นะ ก็ไหนมาทางนี้ก็เตรียม มาสองทางเลยเว้ย เดี๋ยวพร้อม จะมาทางไหนก็เราก็พร้อมลุย หยุดหยุดหยุด โอเคถอยมาได้ละ ต่อไปตรงนี้ให้หน้าที่หน่วยหอกจัดการ จะลอบขึ้นข้างบนเหรอเจอนี่หน่อย มาทางไหนอีกทางนี้อู่เพียบเลยทางนั้นดีละ อีกเพียบมาหน่อย ยังพร้อมนะ แต่มันเดี๋ยวมันขึ้นมา เอาหอกแทงให้หมดเลย หน่วยดาบด้วย อ๋อไม่ต้องแล้วมั้ง มาทางไหนอีก ทางนี้ มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม งั้นมาลองนี้ โอเคหน่วยโล่เยอะใช่ไหม เดี๋ยวแทงล่วงทีเดียวเลย เตรียมพร้อม ลุย นี่ แบบลงมา เขี่ยไอ้ตัวนี้หน่อย เรียบร้อย เกี่ยวไปได้ เป็นหน้า ลุยชนะ เอาละเรามี11เหรียญเราอัพอะไรได้บ้าง เราต้องอัพไอ้นี่ดีกว่าเรามีหน่วยดาบ2ตัวแล้ว หน่วยธนูเพิ่มอีกสักตัวดีกว่า เลย โอเคพร้อมแล้ว ลุยเกาะนี้ต่อ มี2เดี๋ยว คิดแป๊บ เรามาลุยอันนี้ก่อน2ทีมไม่มีตัวระยะไกล ลงมา ลองข้างล่าง เราจะไปต้องแบ่งทีมละมันนั้นตีไม่ทัน อุ้ยตัวใหญ่นี่หว่า อาจจะเก่งนะตัวนี้ต้องระวัง เฮ้ยอยู่ข้างบนข้างบนถูกละ เรามาแตะพื้นเมื่อไหร่เล่นมันเลยนะ ตอนนี้แหละ โดดเลย อึดไหมอึดไหมอึดมันอึดมันอึดมัน โอ้ยตีแรงด้วย พักไปพักไปพักไปพักเลย ไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยรอบนี้ โอเคนี่มีระเบิดนะ โอเคไปพักแล้ว ต้องระวัง ขึ้นฝั่งมาเลยปาระเบิดอัดมันเลยนะ ขึ้นมาแล้วตอนนี้แหละ ดักไว้ก่อน นั่นแหละซ้ำมันเลย เอ้ยเหลือตัวหนึ่ง เรียบร้อยโอเคหน่วยโล่แทนละโอเคตัวใหญ่ไปหมดแล้ว ใช่ปะ skill พร้อมใช้ละ นี่มาลองตรงนี้ เริ่มยากแล้วมีตัวใหญ่มาแล้ว ลุย ลุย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  ลงไปสู้หน่อยสิ อย่าปาระเบิด นี่มาลองนี่ เฮ้ยเหลือตัวเหลือตัวเหลือตัว อย่าปาระเบิด โอเคเฮ้ยไปทางนู้นแล้ว นี่ไปพักตรงนี้ก่อนเลย อยู่ปา โอ้ยเสียไปบ้านหนึ่งบ้านใดซะด้วย มันนี่เลยมายังอยู่อีกเหรอ โอ้ยเสียไป3 เหรียญ แต่ไม่เป็นไร ตัวยักษ์มาเริ่มเป็นห่วงแล้วสิ ก็ต้องอัพหน่วยทหารแล้วแหละ เคลียร์ไป นี่ก็มีตัวใหญ่อีก งานงอกแล้ว เราลุยอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ลุย ต้องระวังมันมีตัวใหญ่ เราต้องเอาธนูหน่วยเสีย โอเคต้องลุยแบบนี้ละ โอ้ยอยากมาเลยอีกแล้วหน่วยธนูไปรอไปต่อยมันเลยดิ ตัวอย่างนี้ต้องระวัง มาน้อยตี โคตรแรงเลย ไม่โดน ไม่โดน มา หยุดหยุด ลองนี่อะไรจ้ะ พืดพืด เรียบร้อยโอเค อันนี้ดีกว่า ตีไปไป เรียบร้อย หน่วยมันจะขึ้นมาตรงนี้ละ เตรียมพร้อม ต่อยมันได้ล่วง ต่อยไม่ถึงว่ะ มา ดิมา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 ดิ ล้มไหมล้มไปละโอเค โดนธนูซ้ำแต่ เรียบร้อย หมายไหมโอ้ไม่ ถอยไปเลย โอเคตรงนี้ขึ้นยิงมาเลย อึดด้วยในตัวสองตัวเนี้ย ขึ้นฝั่งมาแล้ว ลุย ไม่ตายว่ะแต่ก็ มา ซ้ำเลยก็ได้ หน่วยโล่มาว่ะ หน่วยโล่มามันต้องขึ้นตรงนี้สินะ แล้วก็มาดักรองนี้ ดักรองนี้ดีกว่า โอเคทางช่องแคบเลยเหมาะกว่า เอาละมันมาตรงไหนอีกโอเคมาตรงนี้นะ ธนู มาแค่หน่วยดาบใช่ไหมดี ยิงมันเลย มาแทงมันเลย เรียบร้อย รวย เหรียญเพียบ9เหรียญเนี่ย มาลุยกันต่อ18เหรียญเราไปอัพ ไอ อัพตัวดาบเพิ่มดีกว่า ให้มันถึกขึ้นหน่อย ได้ปะให้มันนั้นหน่อย มีอีก6เหรียญซื้อ skill ไม่ได้อีก ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้ อันนี้มีแค่ตัวโล่อย่างเดียวใช่ปะ นี่เรามาแค่นี้ก็ได้ เอาละมาลงมาเราข้างล่าง เรามีระเบิดด้วยตัวนี้ถือว่าดี มาทางไหนว่า มาทางนี้โอเคงั้นดักรองนี่แหละ ธนูมารอต่อยด้วย ธนูเบาๆทำอะไร มา หน่วยโล่อัปเกรดแล้วเจอกันหน่อย โอ้เพียบเลยข้างบน ยังไหวกันอยู่นะ มาลุยเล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 ย เก่งมันเก่งมัน เก่งมันเก่ง ลองบน รอมันพุ่ง เฮ้ยลองข้างบนดิ โอ้มันขึ้นทางนี้ได้ด้วยโอเคแต่เราก็เตรียมพร้อมมาแล้ว เรียบร้อย ทางไหนอีกโอเคมาทางนี้นะ ถ้าอย่างนั้นดีเลยเดี๋ยวปาระเบิดลงไปตรงนี้แหละ เว็บสุดท้ายแล้วด้วย เตรียมพร้อมระเบิดปาอัดหน้ามันเลย ตอนนี้แหละ ตรงนี้ดีกว่า แหลมทั้งกลุ่มหายเกลี้ยง Perfect มา เราจะต้องเลื่อน turn ว่ะ เลื่อนเลย เราเคลียร์ของเกาะนี้ไปละ งั้นไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เอาละถ้างั้น โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคราวหน้ามาลุยต่อกันนะว่าจะเป็นยังไงเริ่มลำบากแล้วมีตัวใหญ่มาแล้ว ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและเจอกัน See you.